ราคาดีแบบนี้ไม่ต้องคิดแล้วค่ะ ได้ขับ C สองห้าศูนย์ Coupe เกียร์ เก้า speed ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ได้ออปชั่นเท่สุดๆเลยนะคะ สีบรอนซ์สุดสวยภายในเบาะแดงเลขไมล์วิ่งเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นด้วยค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าใครเก็บได้เก็บเลยนะคะ วันนี้ราคาดีมากๆค่ะสำหรับ C สองห้าศูนย์ Coupe AMG คันนี้นะคะ ได้เกียร์ เก้า speed ด้วยค่ะ เลขไมล์ก็น้อยนะคะ สภาพก็สวยเนียบมากๆสำหรับล้อคันนี้นะคะ จะเป็นล้อ AMG ขนาด สิบเก้า นิ้วค่ะ ตัวลายจะเป็นสี two-tone bi-color นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกสีแดง AMG สุดสปอร์ตสุดๆเลยค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นตัวหลังคาแก้วค่ะ Panoramic Glass Roof นะคะ แล้วก็เป็นตัวหลังคาแก้วสีดำเต็มบานมาจนถึงด้านท้ายรถนี้เลยค่ะ พร้อมกับตัวกระจก frameless ไร้ขอบค่ะทำให้สวยเด่นสะดุดตาเวลาใช้งานมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตัวประตูของเขาก็มีระบบ Keyless Go Package ด้วยค่ะ ด้านท้ายนะคะ โดดเด่นด้วยดีไซน์ไฟท้ายแบบตัว C สองห้าศูนย์ Coupe เลยค่ะ และยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ยังมีตัว Ducktail หรือว่าสปอยเลอร์ท้ายสีเดียวกับตัวรถมาให้ด้วยค่ะทำให้โดยรวมนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ ลงตัวแบบสุดๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสปอยเลอร์ของเขานะคะ แล้วก็รวมถึง diffuser ปลายท่อคู่ด้านล่างของชุดแต่ง AMG ด้วยค่ะ ด้านท้ายนะคะยังสามารถใช้เท้าเตะเปิดแบบนี้ด้วยค่ะ เป็น Hand Free Access ค่ะ ลูกค้าสามารถใส่ของที่มีความลึกได้เลยนะคะ รวมถึงยังพับเบาะได้อีกด้วยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากขับ C สองห้าศูนย์ Coupe AMG นะคะ ตูนขอเชียร์คันนี้เลยค่ะ เพราะว่าอีกหนึ่งอย่างของรุ่น C สองห้าศูนย์ Coupe นะคะ ก็คือขุมพลังนั่นเองค่ะ คันนี้ได้ขุมพลังถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ เป็นเครื่องเบนซิน สี่ สูบค่ะ และยังได้เกียร์ เก้า speed อีกด้วยนะคะ ตัวใหม่เขาจะปรับลดแรงม้าลงมาเยอะเลยทีเดียวค่ะทำให้คันนี้อัตราเร่งดีกว่ามากๆ ย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะ คันนี้กับราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายด่วนเลยค่ะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมาอีก สองร้อย คันแบบจุใจเลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะสีแดงที่สวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หลงรักรถสปอร์ตเบาะแดงตูนขอเชียร์คันนี้เลยค่ะ ออปชั่นคันนี้จัดมาให้เต็มเลยนะคะ กล้อง สามร้อยสิบ องศารอบคันด้วยนะคะ แอร์คันนี้เป็นแบบ สอง โซนค่ะ ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาอิสระแยกกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้า คอนโซลก็จะเป็นลายตัวคาร์บอนด้วยค่ะ และยังมีตัวฟังก์ชัน Head Up Display มาให้อีกด้วยนะคะ ในตำแหน่งผู้ขับขี่นะคะ นั่งได้กระชับมากๆเลยค่ะ ต้องยกให้เบาะเขาเลยนะคะสำหรับเบาะที่เป็นทรงสปอร์ต bucket seat แบบนี้ค่ะ มีเฉพาะรุ่นคูเป้นะคะ ที่จะได้เบาะทรงนี้ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเต็มตัวเลยค่ะ สีแดงสุดสวยมาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้า แล้วก็บันทึกตำแหน่งที่นั่งได้ สาม ที่ด้วยค่ะ แถมยังได้เครื่องเสียง Burmester อีกด้วยนะคะ พื้นที่เก็บของในส่วนของด้านหน้านี้นะคะ เวลาเราเปิดขึ้นมาก็สามารถใส่แก้วน้ำได้ สอง ใบค่ะ รวมถึงคอนโซลตรงกลางนี้นะคะ ก็มีความลึกมากๆ สามารถใส่ของได้อีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ รวมถึงมีตัวพอร์ต ยู เอส บี ให้นะคะ แล้วก็มีตัว Type C แล้วก็ ยู เอส บี C ก็มีให้ครบเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ใช้ตัวสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะคะ สามารถ sync ได้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีแดงเช่นกันค่ะ แถมคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีลูกน้อยนะคะ สามารถวางตัวคาร์ซีทได้ด้วยค่ะ มีช่อง ISOFIX ให้เบาะด้านหลังทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ วางแก้วน้ำได้อีก สอง ใบ มีช่องแอร์ให้รวมถึงมีลำโพงด้านหลังให้อีกด้วยนะคะ และ Headroom นะคะ ศีรษะไม่ติดนะคะ ยังเหลือแบบสบายๆเลยค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ คันนี้เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆเลยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ C สองห้าศูนย์ Coupe AMG เกียร์ เก้า Speed คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาน้อยมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ กับราคาที่สุดพิเศษมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคาดีแบบนี้นะคะ ไม่ต้องคิดเยอะแล้วค่ะ สปอร์ตคูเป้ราคาดีแบบนี้ต้องรีบด่วนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ